สวัสดีเซอร์นะครับผมขอบคุณมากเลยที่ให้สัมภาษณ์กับทางเรานะเซอร์ผมขอยินดีด้วยนะครับกับการผ่านเข้ารอบครับเซอร์ครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้ปลดล็อกเลยไหมครับเซอร์ครับ
ก็ปลดล็อกครับ <laughs> ก็อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ากดดันตลอดว่าถ้าเราแพ้เราก็ตกรอบเลยครับเราแพ้อินเดียนี่เราตกรอบเลยแต่บอลมันมี3หน้าเราชนะได้เราเสมอได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราแพ้ เราตกรอบนะคือสองสามหน้าสองหน้าอยู่กับเราเราก็บอกเด็กให้รักษาสองหน้าไว้
มาที่เกมกับอินเดียครับเซอร์คือ ในครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นระบบที่ใช้ผมดูก็คือ 4-4-2 เซอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าปกติแล้วเซอร์จะใช้ 4-3-3 เป็นหลักเฮ้ยทำไมเราถึงมีการปรับเปลี่ยนแผนเป็น 4-2 จากเดิมใช้ 4-3-3 ครับเซอร์ครับ
คือเราใช้ระบบหมุนตำแหน่งนะครับจาก 4-2 หมุนไป 4-3-3 จะหมุนตำแหน่งกันเอง
อืม
แต่พอดี เจ้า ณัฐกิจโพสี ปีกซ้ายเราเจ็บนะครับ
อืม
ก็ทำให้เราต้องเอา เจ้าซิกครับ เบอร์ 17 ไปเล่นปีกแทนทำให้ศูนย์หน้าเรา ศูนย์หน้าที่เก็บบอลพักบอลเป็นหน้าเป้าเราดีนะครับเราต้องใช้ เจ้าพายนะครับ เจ้าพายนะครับ
อืม
มาเล่นคู่กับชัยวัฒน์กันมานะครับเจ้าชินะครับก็ให้สองคนหมุนตำแหน่งกันแต่ก็โอเคเราใช้แบบเป็น
อืม
คือหลอกเป็นหน้าหลอกบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่ง มันก็เขาก็ยังแบบยังปรับกันอยู่อ่ะ
เซอร์มองว่าทำให้รูปเกมเราในครึ่งแรกมันอาจจะไม่ค่อยไหลลื่นไหมครับกับระบบระเบียบที่เปลี่ยนไปในครึ่งแรกก่อนที่เราจะกลับมาดีครึ่งหลังนี้ครับ
คือ ครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าคนต่างคนต่างเล่นเลยผมคิดว่าเจออินเดียยังไงก็สบายแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่อินเดียเขาก็หายอยากจะเล่นกับเราอยากชนะเราอยากจะล้มเราอ่ะแต่เรา
อืม
เล่นแบบว่า ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้ใช้ทีมเวิร์กเลยทุกคนได้บอลก็พยายามเล่นเองเลี้ยงเองเพื่อที่อยากจะไปยิงเอง แล้วก็เล่นต่างคนต่างเล่นไม่มีทีมเวิร์กเลย มันก็เลยทำให้รูปเกมออกมาแบบเหมือนไม่เคยซ้อมด้วยกันมาเลยนะทุกคนได้บอลก็อยากจะไปไปไปโดยที่ไม่สนใจเรื่องกลุ่มเรื่องกลุ่มเรื่องทีมเลย
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นผลเสียตรงที่ มั่นใจตัวเองเกินไปจนประมาทคิดว่าง่ายทำให้แรกเนี่ยเละเทะไปหมดเลย
อืม
นะ
อืมอืมโอ้ผมว่าเซอร์อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนิดนึงมีเสียงแหบๆหน่อยไม่รู้เมื่อวานพักครึ่ง มีบอกอะไรเด็กไหมอ่ะพุ่งตรงเซอร์ด่าน้องๆยังไงกระตุ้นน้องๆยังไงบ้างครับเซอร์ในช่วงพักครึ่งครับ
ก็ ไปเยอะเหมือนกัน
เยอะเลยอะ
เยอะเหมือนกันครับก็คือแบบว่าผมก็โมโหเลยบอกว่าคุณเล่นกันอย่างนี้ นะไม่ต้องไปต่อแล้วนะ
เออ
ไม่มีทีมสปิริตไม่มีอะไรเลย
เออ
เก่งแล้ว act แล้วเล่นได้ไม่สนใจทีมเวิร์กไม่สนใจแท็กติก
อืม
นะ แล้วก็ถ้าแพ้วันนี้พอไม่ต้องไปต่อ <laughs> ก็เล่นตามใจตัวเองอะไรเงี้ยนะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเหนือแต่เล่นอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
นะ
เออ
ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ
เออ
เฮ้ยต้องสู้ต้องเอาใหม่เว้ยเล่นเป็นทีมมากขึ้น ต้องทำให้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะก็เลยหลังก็เลยกลับมาได้
อืม อืมอืมซึ่งเซอร์ได้มีการแก้เกมยังไงไหมครับนอกจากกระตุ้นน้องๆแล้วพูดตรงด่าเซอร์กระตุ้นน้องๆยังไงบ้างครับแล้วก็แก้เกมยังไงในมุมของแท็กติกครับเซอร์ครับ
คือการแก้เกมเราก็ เน้นเล่นกว้างเล่นในเป็นทีมมากขึ้นเรามีรูปแบบการฝึกซ้อมอยู่แล้วรูปแบบการเล่นอยู่แล้วให้เล่นตามรูปแบบตามเส้นโดยเฉพาะ เชียร์เขาแน่นเขารับแน่นเขาเหนียวแน่นแล้วก็ใช้จังหวะตัดบอลได้เขาไม่ต่อบอลสู้เลยตัดได้ปุ๊บก็ ไดเรกใช้ความเร็วของพวกศูนย์หน้าและปีกเขาเลยนะ ตัดบอลได้เขาโยนยาวเลยทางที่หนัง เราต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกไม่ให้เขาโยนมากขึ้นแล้วก็เวลาตัดบอลได้ก็ ตั้งเกมขึ้นไปโดยเฉพาะ การลุกจากด้านข้างเพราะนี่เป็นจุดอ่อนของอินเดียนะครับ คือพวกปีกเขาไม่ค่อยลงมาช่วยแบ็ค เหลือแบ็คตัวเดียวเนี่ยเวลาเจาะเราก็เจาะข้างแล้วก็ cross เข้าไป อาศัยความได้เปรียบด้านข้างสองตรงแบ็คกับปีกครับเพราะปีกเขาจะไม่ค่อยลงมาช่วยแล้วก็เจาะหลังแบ็คแล้วก็ทำได้ผล
อืม ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ